นี่แม่ใหญ่ แม่ใหญ่ใดหัวหน้าทีมเนี่ย
แม่ใหญ่อ่อน แม่ใหญ่อ่อน
ใสนี่บอกหัวหน้าทีมครับ
แม่ใหญ่อ่อน พุ่น พุ่น พุ่น
ป๊อด พุ่นแม่ใหญ่อ่อนนะ
แม่ใหญ่อ่อนหน่อย เพิ่นเบิ่งแน่
ยกเด้อแม่อ่อน
อยู่อุ้มเดียวเด้อ
เบ้ย มาจากแต่จักโมงเนี่ย
ตี 4
ตี 3 มาภูพานครับพี่น้อง เพิ่นมาเที่ยวซื่อแม่นบ่ ถ้าอยากกินเห็ดอีหลีไปตลาดบ่อึดเนาะ อันนี้ได้ฟีลลิ่งพร้อม ได้หยังพร้อม โอ้ มาจากบ้านไหนก่อน
อยู่สว่างจ้ะ
เอามาจากอำเภอสว่างบ่
แม่น
บ้านไหน
หนองหลวงจ้ะ
แม่แห่งไกลเลย บ้านมัว อำเภอสว่างไปอีก มาจากหนองหลวง พี่น้องเอ้ย ติดบ้านดุงหมู่นะ กระโพดกระโพดเขาเจ้ามาหาเห็ดนะ อยู่บนภูพาน
จ้ะ มากินของ
ได้กินข้าวกัน
ตลาดบ่อึด แต่ว่ามากินของป่า
เอ้ย มีความสุขคักขนาดเลย หัวหน้าทีมก็
วันหยุดค่ะ
วันหยุด มาหาเห็ดบนภูพาน
ครับ ครับ
เอา โชคดี โชคดี มีปลอดภัยไร้กังวล